คนนั่งสิมันห่วงบ่นี่
สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้นะครับ มีศิลปิน ท่านหนึ่งนะครับ มาเสนอเพลงนะครับ เพลงนี้แต่งมาประมาณ15ปีครับพี่น้อง
29 มีนา
19 มีนาปี 2527นะครับ
57ว่ะ
มื้อนี้ก็เลยสิมาร้องไกลนะครับ ให้พี่น้องลองพิจารณาเบิ่งเพลงนี้แต่งมา15ปีครับ แต่ว่าผู้ใดซื้อไปคุ้มครับ เพราะว่าราคาบ่แพงครับ ขาย300ครับ
ทำอะไรหมูหน่อยตัวหนึ่ง
<laughs> เอาหมูน้อยอีกติ
หมูหน่อย
แถมให้เขา
หมูหน่อยกี่ดิ
ขาย300ครับ แล้วก็เจ้าของเพลงสิแถมหมูน้อยให้เจ้าของเงินนะครับ
เดี๋ยวหมูหน่อย
ตัวหนึ่งนะครับ
งามบ่ครับ เบิ่งนำเนี่ยเป็นตาเต้นเพียงดีๆนะ
ฮะ แต่งเพลง
ได้ลองมาเนาะเพลงนะ
แดนเซอร์แดนเซอร์
จะเธออยู่นั่นบ่
นี่ครับ
อยู่วงบ่
เตรียมตัวที่จะ
อาจาร
โอ้
ว่าล่ะ
เตี้ย
ย์สลุย
วันนี้ข่อยจะไปนำมื้อนี้เลยจ้ะ
อาจารย์ผู้เพิ่นสิให้คำแนะนำนะครับ
โอ้ย
อันนี้ไทยมาทางไหนนี่
ฮะ
ไทยมาทางข่อยบ่
ทางเจ้านะครับ
มันแกล้งมันบ่ได้ถ่าย
สวัสดีครับ เอาไปดิเอาไปเดี๋ยวนี้
เอาแล้วเนาะ
เอาไหมเอาไหมโอ้ยวันบ่เรียน
เอาบ่ ไม่แล้วบ่ไม่แล้วกูเว้าจนเมื่อยมาแล้วแม่ว้ากูซักแม่น้ำทั้ง15มาแล้ว
โอ้ยบ่ วันบ่เรียน เอาไหมเอาไหม
เอาบ่
เอาดีๆเฮ็ดดีๆ
เอาดิ
เอายังนับได้เลย
ได้ไหม
5 4 3 2 1 action
เอา
สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องสู่คู่ทุกคนครับมื้อนี้มาหยังหลัง
เอา
มื้อนี้ว่าสิมา
สคริปต์เพลงครับ
มายัง
มาร้องเพลงให้พี่น้องฟังเพลงแต่งเอง
แต่งเอง
ครับเพลงแต่งเองขึ้นมาตั้งแต่ต้นถึงแล้วครับตั้งแต่
จักปีอะ
โอ้หลายปีเติบเลยเนี่ยตั้งแต่สมัยอยู่สุมไก่อยู่ไหม
จักปีแล้วครับ สุมไก่เดือดนะ
สม
โอั
ยอยู่สุมไก่อยู่ไหนแต่งไว้ดอกว่าแต่งเพลงนี้
้ ขายเท่าใดครับ
แต่งไว้ก็หลายปีแล้ว
ขายเท่าใด
แล้วแต่จิตศรัทธา
จิตศรัทธาปาน
แล้วแต่คุยกันเอา
เว้าคือเจ้าอาวาสพร้อมบัด
ว่าแต่มีจิตศรัทธา
บ่แม่นหลวงพ่อแต่งเพลงเด้อพี่น้อง
เพราะนี่แต่ง29มีนา2559ไหม
อืม
เวลา 14:30 น.ไหม
เออจักวิ
แอร์พอดลิงไงแอร์พอดลิง
แอปเปิลลิงเรคคอร์ดสมัยตะกี้สังกัดแอปเปิลลิงเรคคอร์ด
ตั้งแต่สมัยนั้นพุ่นล่ะว่า
ตอนนี้ย้ายมาสังกัดยางพาราเรคคอร์ดแล้วครับ
พาราแพนได้แล้ว
ติ๊ก นาวายางพาราเรคคอร์ด
ถึงแล้วว่าสถาพรคือเก่าล่ะพี่น้อง
เพลงช้าเพลงเร็วครับ
เพลงช้าครับ
เป็นหมอลำหรือลูกทุ่งครับ
มันเป็นสไตล์อินดี้ออกลูกทุ่ง
เฮ้ย
ครับ
พูดจริงดิ
จีจะสู้มาไกลเลยตั้งแต่มาอยู่บ้านนี่บ่ได้พอแป้งจักเที่ย
มันเป็นแนวใหม่ได้นี่อินดี้ออกลูกทุ่งนี่
ว่าอินดี้ลูกทุ่ง
เออ
มันเป็นผสมผสานครับ
อืม
มันเป็นเพลง
ลูกเครื่องตัวนี้
ลูกครึ่ง
นี่อาจารย์ปวดหัวครับ
อืม
เป็นหยังกันเนาะสู้ใช่ไหม
เอามันเป็นเพลงที่เกี่ยวกับผู้ชายคนหนึ่งที่เคยมีแฟนมาแล้วแต่ว่าเลิกลากันไป
อืม
ไพ่ถามนี่
บ่เว้าเนื้อหา
เอาติโอ้ขอโทษขอโทษขอโทษที่สอดครับ
คือว่าเลิกลากันไปแล้ว ก็เลยคิดฮอดเขา
อืม
ก็เลยเข้าไป เจาะ Facebook
กดสเปมเข้าไป
แม่นครับ ก็เลยเข้าไปกดติดตาม
อืมขยายภาพเขา
เพื่อสิเห็นเขา
อืม
ก็เลยตั้งชื่อเพลงนี้ว่าก็สิตั้งว่าจั่งใดครับ
ว่า เนี่ย
ก็เลยลองเบิ่งว่าแต่ว่าคร่าวๆตั้งไว้แล้วว่าร้อยเจาะเฟซ
สรุปตั้งไปนี่ ตั้งไว้แล้ว ร้อยเจาะเฟซ
ครับ <laughs> ร้อยเจาะ
อืมร้อยเจาะวงเล็บเฟซจริง
เอายังไงก็บ้านนอกเขาก็คือจกเฟซ
อื
<laughs> เจาะเฟซนั่นล่ะ
มโพดโพเนาะ
อยากฟังไหม
ฮะ
อยากฟังไหม
บ่อยากได้บ่ล่ะ
แต่เพลงนี้มัน
เดี๋ยวๆๆๆถามว่าอยากฟังบ่บ่อยากได้บ่ล่ะ
มีมูลค่าเด้ บ่อยากมันก็เป็นไปว่าได้ความหมาย
บังคับ
บังคับต้องบังคับ
โอ้ปวดหัวหลายจานผม
เพลงนี้ราคา300นี่
เอาคือสิเอาแพงแท้
ว้าย
300เลยติ
300เนาะเราขายเพียงหมื่นสองหมื่นบ่ขายขาย300
โอ้ครับ
ผมก็บ่ฮู้กัน
พี่น้อง
อิหยังก่อครับ
มื้ออื่นไปใส่งานอีกแล้ว
หัวหมู
มื้ออื่น
มื้ออื่นก็อยู่บ้านเนาะ หยุดไว้ก่อน
มื้ออื่นไป ฮอดคำว่าเอาไปนี่แหละ
กะมันเป็นเพลงนี่ล่ะ ลองเบิ่งเนาะ
เอา เฮ้ยเป็นหยังเป็นหยังนี่
ฮะ
ฮะเอาน้ำบ่น้ำร้อนบ่
เขาเอิ้นหยังก่อนหมาดกินน้ำมนต์บ่
ฮะ
กินน้ำมนต์ลองกัน <laughs> ใคร
มันเป็นน้ำมนต์บ่ ใส่
ฮะ
มันกิ่งบ่ล่ะน้ำมนต์โอ้อย่าวางตัวเทียเดี๋ยวมันกิ่งไปตัวเทียไปกันว่าน้ำมนต์น่ะ
น้ำมนต์น้ำมนต์ อ่ะ ม่วนบ่ม่วนกะพิจารณาเนาะ
เออ โอ้คือบ่ม่วนแท้เอ้ายังๆๆโอ้ยังๆๆโอ้โทษๆๆ
หาเที่ย โอ้ยฉันลองอยู่ถอนี่ โอ้ยกูมึงเงินจนว่าบัดนี้ อย่าขาย200เด้อว่าบ่ช่างวะ
ฉันอะไรพวกเอา กูบ่ตัด
ทันบ่ทันบ่
บ่ เตรียมหน้ากูเนาะ เดี๋ยวๆๆเดี๋ยวๆ
ตกสถาน ครับ
โอ้ย
ๆเราลืมกดอัดเราลืมกดอัด
ว่าหากินชิ้น
เดี๋ยวๆๆอีหลีเอาใหม่เอาใหม่
โอ้ย
เอาถือว่าเป็นการซ้อมกัน
เอาอีบ่อีหลีเล่น
เอาลืมกดอัดอีหลีว่างั้นเอา ตั้งใจก่อนบัดนี้
เอาแบบนี้เล่นบ่ ใส่หมวกกันได้บ่ใส่หมวกบ่
เริ่ม อะ
ใส่หมวกบ่
มันต้องอัน
โอ้ยแต่งไอ้กลัวอยู่สุมไก่เด้อเพลงนี่
มันต้องร้องนำขี่รถไปนำแม่นบ่ล่ะเอาไปใส่ไปใส่กันว่าร้องแล้วขี่รถไปใส่หมวก หมวกสิใส่หมวกกันน็อกหั้นวะ
ใส่หมวกแก๊ป
เอาติ
อ่ะ สวัสดีครับ เจ้าเปิดตัวกันเจ้ากันเดี๋ยวจังแพนกล้องมาข่อย
มันบ่แล้วง่ายดอก
เอาข่อยถ่ายเจ้าแล้วเจ้าก็ถ่ายมาหาข่อยข่อยมีแนวเสียบกล้องอยู่เด้เอาบ่
บ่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 
ไม้กันสั่นเอาบ่
บ่ สิไปเสียบเฮ็ดหยังอยู่นี่กล้องคุณซื้อมาเดี๋ยวมันก็ทะลุทิ่ม เฮ้ย
เดี๋ยว
เอาหยัง
โอ้ย จักเปกว่า
เอ้าอิหยังบัดจักปีหิวน้ำคอแห้ง
นั่นเห็นบ่
แน่เป็นหยังบัดนี้
เลื่อนเอียงแล้ว
โอ้
เอา
เอา
เถอะ
เอาเฮ็ดหยังเฮ็ดหยังเฮ็ดหยังมือไป
สิหวัดดี
โอ้หวัดดีติล่ะ
โอ้ยทักทายไปตลอดเด้นี่
เออ เออเป็น
สวัสดีครับ
เอ
พี่น้องสุขุสุคน
ครับ ครับ
มื้อนี้ได้มาพ้อกัน
พ่อไป
อยู่ที่จังหวัดอุดรธานี
เออ
มาพ้อกับช่องบ่าวเอก
ลำเพลิน Official
Official เที่ยวแบบว่ากันเราอยู่
ครับผม
วันนี้ครับไอ้เข้มครับ
ผู้กรรมการครับผู้สิตัดสิน
สวัสดีครับ
ว่าสิขาย300หรือ 120
นอน นอน
วันนี้สิมาขายเพลงเนี่ย
นอน นอนท่าฟังเพลงครับ
สิซื้อเพลงกันบ่ครับ
ฮะ
สิซื้อเพลงกันบ่ครับ
ผู้ขายนี่ขายเพลงหรือขายหน้า
ขายหน้าขายตา
ขายหน้าขายตาขายเพลงนำครับ
อ๋อ
เอาไปนี่พร้อมไป
ครับสิมาครับเพลงนี้มันก็มีความหมาย แบบไหนว่าที่สิมาลองสู่ฟังนี่
เอาเราความหมายหรือบ่
เราความหมายก่อน
อืม
เอาไปตัดเอาความหมายตัวนั้นมาใส่ตัวนี้ก็ได้เอา
เอา เดี๋ยว
เมื่อย
คือว่าบ่ได้อะ
ว่าอิหยัง เพลงนี้มีความหมายว่าจั่งใด
เออ
ติเอาก็
แม่น
เพลงนี้
มันก็
มีความหมายว่าจังไดว่าติสิบอกให้ฟัง
เออก็ โอ
อื้ ม
สนะความหมายน่ะนะ
นึกว่าแม่นแต่ที่มีความหมายว่าจั่งใดก็บ่รู้นำผู้แต่งแหล้ว
เออ
โอ้ยอาจารย์สรู้นี่ก็ได้
สลุย
เพลงนี้มีความหมายว่าจังไดว่าติมันเป็นเพลงเกี่ยวกับผู้บ่าวผู้สาวคู่หนึ่ง
เอาก็ยังว่าบ่รู้ก็ยังว่า
เออ
บ่รู้นำผู้แต่งก็สิมาถามความหมายว่าจั่งใดว่าติ
เออ สิมาถามผู้ฟังจั่งใดเอา
อะไรมันก็เป็นความรักระหว่าง
โอ
ผู้สาวผู้บ่าวคู่หนึ่งนะครับเนาะ
้
อืม
ที่ได้เลิกลากันไป
ครับ
แล้วก็คิดฮอดกัน
เอ๊ะกูฟังสองรอบแล้วเนี่ยความหมายของเพลงนี้
กลับมา นะครับมาจอเฟซเขาประมาณนั้นแหละครับ
โอ้
เพลงนี้มีชื่อว่า
ว่า
หลอยจอเฟซครับ
ไหลเจาะ
เอาฟังเลยพี่น้องเด้อ <coughs> เอาดับ
เอ้า คือจะบ่พร้อมจักเที่ยเด้มันยังได้สิได้จักเที่ยนี่
ได้ยิน
เดี๋ยวๆๆๆเอาคือว่าอยากใส่หมวก
มาช่างกันมากเลย
เอา หมวกเออมีหมวกให้
หมวกขึ้นดาวหมวกใส่เดินขึ้นเรา
<laughs> เอา เหาตายเนาะเหาตายในหัว
ได้ยินข่าว แฟนเก่าสิเข้า
บัดนี้ลืมเนื้อเดี๋ยวๆๆๆคัด
บ่ โอ้คนละเพลงหามไงโอ้ยอันนี้ลอยจอเฟส
เอา ตายบ่แล้วบ่แล้ว
โอ้ ยอันนั้นมันฉายาแฟนเก่าหากินซีนเอาเพลงนี้ลอยจอเฟสครับ
โอ้
ตั้งแต่มือที่เฮาเลิกกัน จากวันนั้นจนมาฮอดมื้อนี้ นับได้เวลาก็นานหลายปี คนดีเจ้าอยู่จั่งใด อยากสิเข้าไปเจาะเฟซบุ๊ก ก็ย้านจุกใจหลายย้านเปิดไปพ้อรูปเจ้ากับแฟนใหม่ ลงเฟซว่าน้องฮักกัน สเตตัสของอ้ายคือเก่า สเตตัสของเจ้าเปลี่ยนไป บ่ว่าสิดนปานใด หัวใจอ้ายยังคือเก่า อ้ายย้านเจ้าลง status ว่าเจ้านั้นฮักเก่าหลาย อ้ายย้านอ้ายปวดหัวใจ ยามเห็นเจ้ากับเขากอดกัน ถึงเฮาสิเลิกกันหลายปีแต่ใจอ้ายนี่บ่เคยลืมเจ้า ซุมื้อนี้อ้ายมีแต่เหงา ยามอ้ายเข้าไปจอเฟซบุ๊ก ประมาณนี้ครับ
จบแล้วบ่
แล้วก็มาซ้ำแล้วก็มาซ้ำ
ยัง โอ้ซ้ำอยู่บ่
ซ้ำ status ของอ้ายคือเก่าประมาณนี้ประมาณนี้ครับ
เอาคือคนละคีย์กับท่อนแรก <laughs>
status ของเจ้าเปลี่ยนไป
เอาคือสูงกว่าเก่าบ่นี่
บ่ว่าสิดนปานใด หัวใจอ้ายยังคือเก่า อ้ายย้านเจ้าลง status ว่าเจ้านั้นฮักกันหลาย อ้ายย้านอ้ายปวดหัวใจ ยามเห็นเจ้ากับเขากอดกัน ถึงเฮาสิเลิกกันหลายปีแต่ใจอ้ายนี่บ่เคยลืมเจ้า ซุมื้อนี้อ้ายมีแต่เหงา ยามอ้ายเข้าไปจอเฟซบุ๊ก ซุมื้อนี้อ้ายมีแต่เหงา โอ้ ย
เป็นหยังวะ
ยามอ้ายเข้าไปจอเฟซบุ๊ก
สวดๆจักบาดนี่พี่น้องโอ
นี่ครับเพลงนี้ไว้เจ้าครับผม
้ มักหลายคำนี่ ซุมื้อนี้อ้ายมีแต่เหงา มัก
อันนี้คือ
ร้องยามใดก็มักยามนั้น
ผมแต่งไว้นะครับผมแต่งไว้นะครับ อันนี้แต่งไว้
ฮะ
อ่ะ
เพิ่นมา
ขายทั่วบ่
ขายมุ้งบ่
ครับผมอันนี้นี่ก็เป็น เพลงที่แต่งไว้นะครับชื่อเพลงว่าร้อยจอเปียดหรือว่า
ร้อยจอเฟียดบ่ร้อยจอเป็ด
เอา อะไรจอเปียดอะไรเรียกว่า สีว่า เพลงสเตตัสที่มันก็มีแล้วเนาะ
เออ
แบบ
พอยังฝากเพลงนี้ก่อนเดี๋ยวสิปิดคลิปให้พี่น้อง
นั่นแหละฝาก ครับ
มาพิจารณาเบิ่งว่า
ฝาก เพลงนี้นะครับ
สมควรซื้อจักบาท
ฝากเพลงนี้ไว้นะครับผู้ใดอยากสิซื้อ ก็มาซื้อนะครับเพลงบ่แพงหรอกครับแต่ว่าคันผู้ใดอยากสนับสนุนผมให้ผมร้องก็มาอัดให้ผมก็ได้ครับ
บู
ผมไปปั้นก็ได้ครับ
ศิลปินอย่าจื่นก๊อปปี้ครับ
ครับ
<laughs> เอาละครับพี่น้อง
ครับครับ
คลิปนี้ฝากเพลงน้องไว้นำนะครับ
ครับ
อาจจะเป็น
อาจจะเป็นแบบว่า
ศิลปินผู้ที่หน้าตาดีที่สุด
หน้าตาอับเฉาครับ
ในดาวอังคารนะครับ
เปลี่ยนใช่ไหมครับน่าจะได้เป็นผู้หน้าอับเฉา
เออ ติ๊
เหงาหอดมือตายครับ
<laughs> กนาวายางพาราเรคคอร์ดนะครับ <laughs> สังกัดใหม่ครับยางพาราเรคคอร์ด
ครับ ครับผม
เอาละครับพี่น้องปิดคลิปไว้ส่ำนี้ฝากพิจารณาเพลงน้องนะครับเด้อ
ครับ ครับ สวัสดีคร
ครัับสวัสดีครับ
บ